โอ้มันกำลังออกดำๆนี่เนาะ
ผู้ใดนี่มาหาหยังนี่ บ่ได้มาหาหยังมาหาเห็ดนี่ผู้ใด เอ้า
อ้าว
แม่ตัวนี้แม่ยะ เฮ้ยยะว่าแต่ผู้ใด มาหาหยังนี่
หาเห็ดตัวน้องเห็ด
คือคือได้พ่อเห็ดออกเห็ดหยัง
เห็ดกำลังออกโอ้ยเห็ดปวกอยู่นี่เดี๋ยวมันก็จุลังจุ่ม
หาให้เบิ่งให้เบิ่งนี่
นี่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 
โอ้ยแม่เอ้ยคือได้คักแท้ ใส่ได้หลายแล้วบ่ได้คู่กับบ่แม่นสิได้เต็มคู่แล้วบ่นั่น
ที่ที่น้ำ
เบิ่งครับพี่น้อง
ที่ฟังเต็มอยู่
ว่าแต่ผู้ใดมามาหาหยังพี่น้องเบิ่ง
นี่มันกำลัง
ใส่ให้เบิ่งนี่โอ้
นี่มันกำลังจูมกำลังออกนี่นี่
คักแท้ เคลียร์ออกให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่คักแท้นี่ อาดเห็ด
นี่นี่นี่กำลังจูม
กำลังตุ้มๆเลยนี่
นี่จูมจูม
โอ้โห
นี่นี่นี่
เบิ่งพี่น้อง
กำลังพ่มพ่มจะออก
โอ้
พ่มจะออก
ว่าแต่ผู้ใดตกใจเบิดว่าแต่ผู้ใด ขับรถมามาเห็น ขับรถมอไซค์มามา เลี้ยวมาเอาว่าแต่ผู้ใดว่าแต่ผู้ใดตกว่าแต่คนทางอื่นมาหาลักเห็ด
นี่มันพ่มออก
โอ้ย
ไม่ว่าอยู่จังไง
ไม่แล้วนะ เนี่ยเห็นเอ้ย เบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่ง โอ้เพิ่นเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดปวก เนี่ยบ่คักเลยเนาะ มาเก็บต้นเติบที่เนาะนี่เนาะเด็ดเกือบเต็มคูนี่มาเก็บต้นที่เนาะนี่
นี่ กำลังออก เมื่อท่านโดนเนี่ยกำลังเก็บบางใด
เบิ่ง เบิ่ง โอ้ งามคักเลยเขาเก็บเขาเก็บดอกตุ้มๆสิบ่
ดอกตุ่มๆดีแล้วเจ็บ
เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ใส่เห็ด หาเบิ่งทางผีอีก โอ้ ยายทางผีก็หลายกันยาย ทางผีก็ออกคักเลยนี่ พี่โอ้ เห็ดพี่น้องเห็ด เบิ่ง โอ้ กำลังตุ้มตุ้มกำลังบ้านบ้าน คักเลยนี่ พี่ เบิ่ง โอ้ โอ้บ้านเบิ่งตัวนี้